รีบจดนะครับผมนะรีบจดนะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์สี่จุดห้าหก นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีห้าสามสิบสามนาทีและวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาเวลา สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที นะครับนั่นคือ วันอมาวสีฤกษ์งามยามดีวันขอเงินพระจันทร์ นะครับฟังไม่ทันก็ นะครับรีเพย์กลับไปได้นะครับผมนะ ก็อยากจะบอกว่านะครับตามความเชื่อ ในเรื่องของฤกษ์ยามเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ย นะแต่งตัวให้สวยงามทำความสะอาดร่างกายให้ผุดผ่องให้เรามีกลิ่นหอมนะครับผมนะ ทำความสะอาดบ้านก่อนที่ฤกษ์แห่งอมาวสีจะมานะครับปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเรียบร้อยนะครับนะ ทำจิตใจให้เบิกบานและนะมาสวดมนต์ไหว้พระกัน นะบทคาถาที่เราสามารถสวดได้นั่นก็คือบทโมรปริตนะครับหรือคาถานกยุงทอง นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยอธิษฐานขอพรนะครับขอพรอธิษฐานนะ เดี๋ยววันหลังจะมาพูดถึงเรื่องการอธิษฐานกับการขอวิงวอนขออ้อนวอนขอมันต่างกัน นะครับ นะ เราอธิษฐานโดยตั้งจิตว่าเราเนี่ยนะครับจะบำรุงทนุบำรุงพุทธศาสนาให้มีแรง ให้มีแรงกายให้มีแรงทรัพย์ให้มีแรงใจ นะครับให้มีแรงตามวาระโอกาสต่างๆให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภในการอยู่ต่อไปเพื่อมีขวัญและกำลังใจในการอยู่ นะครับในการบำเพ็ญประโยชน์นะครับนี่คือเป้าหมายการอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเป้าหมาย นะครับมีเคล็ดลับครับวันนั้นนะ วันนั้นไม่ใช่แค่ขอเงินจากพระจันทร์อย่างเดียวนะครับผม ขอเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ขอเมตตามหาเสน่ห์จะทำการค้าขายเจรจาสิ่งใด ไอทิพย์ไอทองจากดวงจันทร์นี่ตามความเชื่อนะนะครับที่สะท้อนลงมาอย่างโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีออร่าในที่มืด ตราบใดที่ไม่มีคนเห็นค่าตราบใดที่ไม่มีคนเห็นความงดงาม ของเราเนี่ยนะครับก็ลองทำกันดูนะครับไม่เสียหายนะครับเพราะเป็นความเชื่อนะครับที่เขาบอกว่าสูตรกินไอสุริยันจันทรานะครับเขาถึงมาไหว้กลางแจ้งกันไงนะครับ ถึงมาตั้งโต๊ะไหว้กลางแจ้งกันแต่ถ้าไม่ไม่มีไหว้กลางแจ้งก็สวดมนต์นะครับนะคาถาโมรปริที่ที่บ้านก็ได้นะครับผม นะฮะ ในห้องพระก็ได้นะครับผม นะหรือถ้ากลางแจ้งเนี่ยเขาก็นิยมกันนะ ผลไม้ห้าอย่างนะครับก็จะมีผลไม้มงคลนะครับก็จะมีสับปะรดนะครับมีกล้วย นะครับมีส้ม นะครับ มีแอปเปิ้ลนะครับมีมะพร้าวอ่อนมีองุ่น นะครับตาม กำลังนะครับของเราที่เราจะถวายศรัทธาอย่างไร นะครับ นะครับผมก็มีเคล็ดลับดีๆครับมีทุกเดือนนะครับอย่าโลภนะครับในการขอพรนะครับบางคนเขาบอกว่าขอได้แปดข้อเชียว นะขอ พรจากพระจันทร์ได้แปดอย่าง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าตามโบราณอาจารย์เนี่ยขอได้หนึ่งอย่าง นะครับขอได้หนึ่งอย่าง และเป็นการอธิษฐาน